ควาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้โล่งแล้ว
ควายดำกับควายดอน ควายจ่อยกับควายอ้วน
ตึงตึงกิ่งมะม่วงโหดลงมาดิ
บ่าวลาวบ่เต็มร้อยชาแนล ถนนเมืองไทยฮ่าฮ่าว่าซั่นว่า
ตั้งไหนใหม่ล่ะพี่
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
ไปไปเลย
ย่านอดบ่ได้ว่าซั่นว่า บ่าวลาวสวัสดีครับว่าซั่นว่า
หนักว่าเด็กใหญ่
หนังบ่ทันได้เปียพักหนังให้บ่ได้
บาป บาปเหรอ
นี่เด้อนี่ว่า แกงขี้เหล็ก
ไหนขึ้นฟ้าเลย
เนี่ยแกงขี้เหล็ก อ้ออ้ออ้ออยู่นี่
พูดชอบหาปลา
ได้แล้ว
แกเขเด็กอ้ออ้อ
ไปดู
แซ่บเลยดิล่ะ นัวแล้ว
ดูอะไรนะ
ขาหนัง
องศา อันนี้ผูกไปก่อนนะเดี๋ยวเราง้ำหน้าเอา
พวกไง
หายไปแล้ว
แหงดังเลย
แกงขี้เหล็ก
ยังไงชวนๆอยู่
แกงขี้เหล็กใส่หนังควาย
ยังไง
น่ากินครับว่าซั่นว่า
ตรงนี้ก็ไม่ประโยชน์เนาะ
นั่นแหละสว่างแล้ว
ได้ดีขนาดว่าอยู่ เอาตีฟังนี่เด้อ
อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มจะหลีกหลีแล้วล่ะ
นี่
ที่ฟังมากไหม ตีฟังนี่เด้อโอ้ยจะคนติดแล้วกูได้ติด
พวกนี้แหละสว่างเป็นเช้า
มันเห็นฮูงอยู่บ่
เห็นแล้ว
ที่เอาไปติดเจ้าเห็น
ยังเห็น
ตอนกลางวันแล้วก็ชาร์จ
ฮูงอยู่บ่
มาห้าเนี่ยติดอยู่ยังวะ
แบตไว้
อ๋อ
มันก็เกี่ยงอยู่เลยแหละมันมีสองส
มีผู้ใดติดให้
กลัวเมียเขาทำคอนเทนต์ไม่ได้
เต็ปดิ
อ๋อเขาก็เอาห่วงอนาคตเก่าเพราะว่ามันเกินสี่พันชั่วโมงไปแล้ว
โอ้ยหัวแกกินเล็กอะไร
หนังควายตอนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ก็ต้องบอกให้รู้ด้วย
หนัง
ก็โทรด้วย
หนังควายหนังควายต้มแล้วยังไม่ซอยนะ
บ่แม่น ซื้อว่า
มันหนังควายตอนใหญ่ๆนะ
เอาหนังในถุงนั่นแหละต้ม หาเอาต้ม
สักแก้วแน่ว่าซั่นว่า แก้มกับแกงขี้เหล็กบ่ แก้มกับแกงขี้เหล็กบ่นี่วัด <laughs> สักแก้วหน่อย
ไอ้ที่ผูกไอ้ที่ง่ายๆก็ไม่เอา ไม่อยู่เราก็นะ
เอ้ไม่
ไม่ยังไง
ผูกกับขาไอ้นี่แหละ เนี่ยขาโต๊ะนี่แหละปล่อยห้อยออกมาให้สุดเลยยันกระปักมันก็สว่างนะ
มามารักมันจะกันน่ะ
รักอีหยังมีรักอยู่บ่นี่
นั่นน่ะไม่อยู่ข้าง นั่นไม่อยู่ข้างเลยเห็นอยู่
พี่พี่อากลากอยู่พี่
มันนี้
เนี่ยเอาไปโลดอากลากอยู่เนี่ยเอาไป
จะได้ซักไว้คุณหนึ่งเลี้ยวนะ
ชักเมื่อยแล้วแบบ
นั่นละเอาไป
ตะกี้ตะกี้เขาซักไปนี่ได้หรอ
เราผ่อนอยู่ตรงนี้
บอตะกี้คือมองเนี่ยถือแล้วพี่ เพื่อนใหญ่เป็นต้นมะม่วง หาทางไหนมาแล้ว หอนค่ะ
จะได้ติดตั้งอยู่
ปากโคนตะไคร้นั่นแหละ
โอ้ยปักบ่แล้ว แหงลงปักดู
ไม่เอียงหน่อยก็มัดกระขานั่นแห้ละ
โอ ย
ก็ได้มา
พ่อกินข้าวแซ่บครับพะนะ
เลยได้ รุ่นนี้เฮ็ดไหม
เออทำไปก่อน
ยัง
น้ำไอ้น้ำแดง
แดงน้ำ
อืม เที่ยวบูบ่อย
เออเอาให้เสร็จไปวันหนึ่งก่อน
หนังควายยังไม่เปื่อย
เฮ้ยมันย้ำจริง
หนังควายยังไม่เปื่อย
กล้วยตู้กล้วยดอน
คนหนังควายก่อน
นั่นแหละสว่างแล้ว
มันกำลังนิ่มแล้ว
เออมันจะได้สูงนะ
หันหน้าไปนู้นเลย
เออแจมแจม
มันกำมันกำลังนิ่มแล้ว
เบนไปนู้นหน่อย เดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์มองไม่เห็นเบนไปนู้น
กล้วยเด็กกล้วยคน หนุ่มจะนุ่มอ่ะ
คุยอะไร
หนังกล้วย
อ๋อนะ
ด้วยกัน
คุยเด็กอะนะ ในการเขานะ
ถ้าหนังกล้วยเออก็จะ
เยียวยากหน่อย
เหนียวหน่อย
ไม่น้อย
ไอ้ที่โทรไปนี่เขากลับมาแล้วไงมันลบ ที่โทรไป
นั่งอยู่
ยังยังไม่ยังไม่กลับ
แม่เขากลับมานั่งอยู่นี่แล้วไง
นั่งอยู่ตั้งนาน
กลับตอนกี่โมงไม่รู้ ห้าโมง
นั่งอยู่ตั้งนาน
ห้าโมงห้าโมงเลยเหรอ
แล้วโทรไปก็กำลังกินอยู่เลย กำลังกินแปรอยู่เลยต่อแปร
โอ้แย่คักเลยแบบกินกับไงบ่ได้นี่ก็ได้
เออแจกแค่ยัง
ไป
คือเก่าล่ะ
โอ้เรื่องนี้ นั่งมาตกวันสะพาน
เอ้า
เออร้อน
หอนนี่ดีล่ะ
มีแพรก็ยังอยู่ในห้องเขาน่ะ
ร้อนร้อนร้อน
ใส่เสื้อแขนยาวป่ะน่ะ
เนาะ